ครับทำงานออกลูกถอยออกไป ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้าครับผมถอยออก เดี๋ยวมาดูชมกันแป๊บหนึ่งครับผม อันนี้เป็นเพชรบ้านนาไม้ ปักชำนะครับผมเป็นกิ่งปักชำอันนี้ใช้กิ่งแม่มาปักชำ ก็ไม้กำลังสวยเลยนะครับผมเผื่อใครชอบ ไม้ปักชำปักชำหรือว่าไม้ตอนกิ่งก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับผม อันนี้เป็นเพชรบ้านนานะครับผมกำลังงามเพราะโดนฝนคู่นี้300นะครับผมคู่นี้300 บาท หรือจะเอาเพชรบ้านนาเพาะเมล็ดนะต้นนี้ เป็นไม้ฟอร์มลักษณะแบบนี้นะมีกิ่งเมมคู่นะกิ่งเมม ก็เรียกว่ากิ่งเมนนั่นแหละคู่นะกิ่งเมนคู่อันนี้ต้นนี้กิ่งเมนคู่นะ ก็เผื่อสนใจนะครับผมต้นนี้380 บาทนะอันนี้ไม้ต้นใหญ่แล้วนะ เนี่ยต้นใหญ่แล้วพร้อมออกดอกทุกอย่างนะครับผม380 บาทต้นนี้นะครับไม้ต้นใหญ่ มีกิ่ง เมมสองกิ่งด้วยต้นนี้ หรือจะเอาไม้สีอันนี้จะเป็น เหลืองราชาวดีนะ เหลืองราชาวดีเหลืองราชาวดีนะอันนี้ผมทำรากเอาไว้นิดนึงนะนิดหนึ่งไปทำต่อก็แล้วกัน อันนี้250 บาทนะไม้ความไม่สวยเหลืองราชาวดีต้นนี้นะครับผมเป็นราชาวดีนะเหลืองอีกตัวหนึ่งที่สวยเช่นกัน ก็เช้านี้มาเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกท่านมากครับผมเดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ